สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ดวงคนเกิดวันพฤหัสบดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ความรัก หรือสิ่งที่ไพ่ยิปซีอยากจะบอก อยากจะแนะนำ อยากจะเตือนนะคะ กับชาววันพฤหัสค่ะคำพยากรณ์ดวงรายเดือนเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชทแอดไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะ เริ่มต้นกันที่ 100 บาทค่ะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มาดูนะคะ ชาววันพฤหัสนะคะ จะได้ไพ่อะไรบ้างประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ราชินีเหรียญนะคะ ราชินีเหรียญนี่บ่งบอกในเรื่องของการเงินนะคะนะคิดคำนวณในเรื่องของการเงินเก่งในเรื่องของตัวเลข การทำบัญชีรายรับรายจ่ายสิ่งต่างๆ ราชินีเหรียญเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะมีคุณค่านะคะนะมีความรู้มีความสามารถนะคะ หาเงินเก่งนะ แล้วการงานก็เรียกว่ามีความมั่นคงเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าคนที่ได้ไพ่ราชินีเหรียญเนี่ยจะมีในเรื่องของสติปัญญาที่ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินและตัวเลขด้วยนะคะ Devil นะคะนะ Devil นี่จะเกี่ยวข้องกับ กิเลสตัณหาราคะนะคะ ความหมกมุ่นความลุ่มหลงนะคะ สิ่งต่างๆนะคะ บางคนในเดือนนี้อาจจะอยู่กับคำว่าหมกมุ่นกับบางสิ่งบางอย่างนะคะนะรวมถึงไพ่ Devil เนี่ยเรียกว่ามักจะมีไฟมีปานในที่ลับนะคะ Devil อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของธุรกิจสีเทาๆ งานเทาๆ คนเทาๆนะคะ การปล่อยเงินกู้นะคะ เป็นเท้าแชร์ อันนี้ก็มีส่วนนะคะ หรือว่าบางคนทำงานกลางคืนนะคะ เกี่ยวข้องกับผับบาร์นะคะนะงานกลางคืนคนกลางคืนนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่า Devil มีทั้งผลดีและผลเสียนะคะ แต่ถ้า Devil กับไพ่เงินอันนี้จะมีโชคด้วยนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนักเสี่ยงโชคทั้งหลายนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ สิ่งที่คาดหวังสิ่งที่รอคอยมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ รวมถึงเด็กถือเหรียญเนี่ยจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะนะเข้ามาช่วยเหลือนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการให้คำแนะนำสิ่งต่างๆนะคะ เด็กถือเหรียญยังบ่งบอกว่านะคะ จะได้รับข่าวดีด้วยนะคะ 4ไม้เท้าการงานมั่นคงดีนะคะ จะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของหุ้นส่วนเข้ามานะคะ เรียกว่าหุ้นส่วนจากคนรักกับคนในครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกัน หรือ4ไม้เท้านะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของงานเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ งานบุญ งานขึ้นบ้านใหม่นะคะ บางคนอาจจะได้อะไรใหม่ๆ ของใหม่ๆนะคะนะ หรือ4ไม้เท้านะคะนะ เรียกว่าค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ10เหรียญนะคะนะ รับทรัพย์รับโชคนะคะ รับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดี10เหรียญบางคนอาจจะมีในเรื่องของการได้รับธุรกิจนะคะนะการได้รับสืบทอดธุรกิจกิจการนะคะ ต่อจากครอบครัวนะคะ หรือ10เหรียญจะเกี่ยวข้องกับพวกอสังหาบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัย บางคนในเดือนนี้อาจจะมีในเรื่องของการซื้อบ้านนะคะนะหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับอสังหานั่นเองนะคะ10เหรียญจะได้รับการสนับสนุนนะคะนะจากครอบครัวนะคะ จากคนรักนะคะนะหรือว่าจากลูกน้องบริวารนั่นเองนะคะ รวมถึงลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้ด้วยนะคะ The Empress นะคะนะเป็นไพ่ของเรียกว่าไพ่ The Empress นี่เป็นไพ่คุณหญิงคุณนายนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์นะคะนะ มีอำนาจมีบารมีนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชายได้นี่เรียกว่าดวงมักจะมีนารีอุปถัมภ์นะคะนะ เรียกว่าไพ่ The Empress เป็นไพ่ที่ดีนะคะ รายล้อมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ รวมถึงไพ่ The Empress เนี่ยนะคะ เรียกว่าชาววันพฤหัสในเดือนนี้นะคะ เรียกว่าคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้หญิง ผู้หญิงอาจจะเข้ามาส่งผลมาเกี่ยวข้องมาสนับสนุนมาให้การช่วยเหลือนะคะ ผู้หญิงในที่นี้อาจจะเป็นคนรักของคุณ คุณพ่อขอโทษนะคะคุณแม่นะคะนะหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิงก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ การงานในเดือนนี้นะชาววันพฤหัสคุณอาจจะมีในเรื่องของไอเดียใหม่ๆเข้ามาโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสสิ่งดีๆเข้ามาให้นะคะ ในเรื่องของการงานด้วยนะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการทำธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองนะคะนะทำงานอยู่กับบ้านค้าขายหน้าบ้านนะคะนะค้าขายอาหารตามสั่งอาหารโชห่วยนะคะเดวิลเนี่ยทำเกี่ยวข้องกับอาหารตามสั่งได้นะ เช่นพวกอาหารจานเดียวผัดกะเพรานะคะหรือว่ายำรสชาติจัดๆนะคะ หรือถ้าเป็นพวก น้ำดื่ม อันนี้ก็ได้เกี่ยวข้องกับพวกกาแฟดำโอเลี้ยงยกล้อนะคะเรียกว่าจะโดดเด่นนะ แล้วพวกไพ่ The Empress เนี่ยทำอาหารทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพนะคะนะเรียกว่า เครื่องดื่มสุขภาพนะคะนะอะไรที่มันเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพดูแลสุขภาพ อันนี้เรียกว่าถูกโฉลกนะคะ สามารถที่จะทำได้ค่ะ หนึ่งไม้เท้าหมายถึงการเรียนรู้การเริ่มต้นการฝึกฝนการพัฒนานะคะนะเรียกว่าหนึ่งไม้เท้าตกตำแหน่งปัญหานะคะนะหนึ่งไม้เท้าหมายถึงงานค่อนข้างจะมีความโดดเด่นนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของงานอยู่แล้วนะคะหนึ่งไม้เท้ายังบ่งบอกในเรื่องของไอเดียใหม่โปรเจกต์ใหม่หนึ่งไม้เท้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเรียนการสอบการแข่งขัน อันนี้คุณสามารถที่จะสู้คู่ค้าคู่แข่งตีตลาดได้นะคะนะเพราะหนึ่งไม้เท้าหมายถึงความสามารถนั่นเองนะคะ Tower นะคะนะ Tower เนี่ยนะคะสิ่งที่จะเข้ามาแก้ไขนะคะ Tower นี่อย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะ Tower กับ Devil เห็นไหมอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนอย่าเหวี่ยงอย่าวีนอย่าตัดสินใจอะไรแบบหุนหันพลันแล่นนะคะหรือว่าพลการนะคะรวมถึง Tower ในเดือนนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวที่ทำให้เรารู้สึกว่าตกอกตกใจเกิดขึ้นสิ่งที่คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงนะคะแต่ Tower จะส่งผลดีสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานทุบตึกนะคะงานก่อสร้างนะคะนะงานขายประกันชีวิตนะคะนะหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับแก๊สน้ำมันปิโตรเลียมนะคะนะอันนี้เรียกว่าไม่ได้ส่งผลนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะเป็นร้านขายแก๊สนะคะนะนะคะนะทำเกี่ยวข้องกับพวกไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะคะก็เรียกว่าจะไม่ได้ส่งผลแต่ถ้าใครที่ไม่เกี่ยวข้องอันนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะคะนะเพราะไพ่ Tower สิ่งที่จะเข้ามาส่งผลอันนี้เรียกว่าค่อนข้างจะคือบางทีเราคาดหวังบางสิ่งบางอย่างที่มันมากจนเกินไปมันก็อาจจะก่อเกิดในเรื่องของความผิดหวังเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะ5ถ้วยนะคะ5ถ้วยชาววันพฤหัสเนี่ยดูเหมือนในเดือนนี้คุณจะอยู่กับคำว่าวิตกกังวลนะคะบางอารมณ์ก็มีบ้างนะคะเหงาเหงาหงอยหงอยนะคะหรือภายในใจคุณอาจจะกำลังคิดถึงใครบางคนที่จากไปคิดถึงเรื่องราวในอดีตคิดถึงสิ่งเก่าๆนะคะเรียกว่าชาววันพฤหัสบางครั้งคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะจำฝังใจนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเกาะติดอยู่ในใจนะคะมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าสร้างความทุกข์ให้กับตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรียกว่าจำได้นะคะแต่เราก็ต้องอยู่กับปัจจุบันด้วยนะคะนะมันไม่ได้มีอะไรที่ย่ำแย่จนเกินไปเราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขอดีตได้แล้วเราต้องอยู่กับปัจจุบันและมองไปถึงอนาคตนะคะ รวมถึงไพ่5ถ้วยเนี่ยในเดือนนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนด้วยนะคะ The Moon นะคะนะ The Moon กับ Devil เนี่ยระมัดระวังในเรื่องของพวกลมเพลลมพัดนะคะสิ่งลี้ลับลึกลับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะอาจจะเข้ามาส่งผลหรือว่ามีผลกระทบกับชาววันพฤหัสได้นะคะรวมถึงพวกไพ่ The Moon เนี่ยจะให้ในเรื่องของเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ที่แม่นยำคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้เก่งนะคะแต่ The Moon ชาววันพฤหัสคุณเป็นคนที่คิดเยอะขี้กังวลกังวลทุกเรื่องกังวลทุกอย่างกังวลไปก่อนล่วงหน้านะคะบางครั้งกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะแต่ The Moon เนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของไอเดียนะคะนะการใช้ การจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะคะการที่อาจจะต้องใช้ความสงบนะคะนะในการทำงานหรือ The Moon จะเกี่ยวข้องกับงานเขียนได้นะงานเขียนนิยายนะคะนะเขียนหนังสืออะไรพวกนี้นะคะนะเรียกว่าอาจจะต้องมีในเรื่องของการใช้การจินตนาการนั่นเองนะคะ การงานในเดือนนี้นะคะจะมีผู้ใหญ่นะคะเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามา support เข้ามาช่วยเหลือจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญาการต่อสัญญาเกิดขึ้นนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจอาหารของกินอันนี้จะมีความโดดเด่นนะคะนะโดยเฉพาะในเรื่องของพวกอาหารที่มันบำรุงดูแลสุขภาพนะคะนะอาหารปลอดสารพิษอะไรพวกนี้นะคะอันนี้เรียกว่าจะส่งผลดีในเดือนนี้นะคะแต่ไม่ว่าคุณจะประกอบธุรกิจกิจการงานใดๆนะเดือนนี้ค่อนข้างจะมีความเจริญเติบโตมีความเจริญรุ่งเรืองแต่ก็เหมือนที่บอกนะคะนะ เรียกว่าเพิ่มความรอบคอบเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะคะนะเพราะว่า Devil เนี่ยบางครั้งอยากมีอยากได้อยากทำไปหมดนะคะจนขาดคำว่าสติหรือว่าการขาดการยับยั้งชั่งใจนะคะอาจจะถูกกลลวงได้ด้วยนะ Devil เนี่ยระมัดระวังในเรื่องของกลลวงเล่ห์เหลี่ยมอุบายนะคะนะอาจจะมีคนเหล่านี้เข้ามาส่งผลหรือว่าเข้ามากระทบนะคะในชีวิตของเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงใครที่มีหุ้นส่วนนะคะใครที่มีหุ้นส่วนอันนี้ในเดือนนี้อาจจะมีปัญหานะคะอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันหรือว่าไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นอยู่บ้างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกๆอย่างต้องค่อยๆพูดกันนะคะค่อยๆปรึกษาหารือกันนะคะมันยังสามารถที่จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะนะเรียกว่าใครที่มีหุ้นส่วนอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะเรียกว่าต้องสร้างความโปร่งใสให้ซึ่งกันและกันนะคะปัญหามันก็จะได้ไม่เกิดขึ้นนะคะนะเพราะว่าคนเราบางครั้งเงินทองมันก็ไม่เข้าใครออกใครนะคะ ใครที่ตกงานว่างงานนะคะในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้งานนะ1ไม้เท้านะคะคุณมีโอกาสที่จะได้งานนะคะนะเรียกว่า อาจจะมีคนเข้ามาชักชวนมาแนะนำนะคะนะหรือว่าบางคนนี้จะเกี่ยวข้องกับงานกลางคืนได้นะคะไพ่เดอะมูนเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับงานกลางคืนคนกลางคืนนะคะนะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็เรียกว่าใครที่ตกงานมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะใครที่มีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองอยู่แล้วอันนี้เรียกว่าจะมีความเจริญรุ่งเรืองมีการเติบโตนะคะนะแต่ก็ใครที่จะลงทุนเพิ่มอันนี้ต้องคิดให้ดีก่อนนะต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะคะแล้วก็ต้องเรียนรู้ว่าตัวเรามีความชำนิชำนาญเฉพาะทางในด้านไหนนะคะนะแล้วค่อยลงมือทำนะคะการงานในเดือนนี้มี1ไม้เท้ามี4ไม้เท้าอันนี้งานค่อนข้างจะโดดเด่นแล้วก็มีความมั่นคงนะใครที่คิดว่าจะเปลี่ยนงานจะย้ายงานนะคะนะเรียกว่าหมอฟ้ามองว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณควรที่จะอยู่กับที่มากกว่านะคะเพราะว่าถ้ามีในเรื่องของ คุณเปลี่ยนงานย้ายงานแล้วบางทีมันไม่ได้แตกต่างไปจากที่เดิมนะคะนะเรียกว่าปัญหามันมีทุกที่เห็นไหม Tower มันมีปัญหาด้วยกันทุกที่นะคะไม่ว่าคุณจะทำงานที่ไหนนะคะนะสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องมีนั่นก็คือความขยันและก็ความอดทนในการทำงานในช่วงนี้มากกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินชาววันพฤหัสเนี่ยราชินีเหรียญบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งแต่ Devil เห็นไหมใจใหญ่สายเปย์นะคะนักลงทุนนักเสี่ยงโชคนะคะการลงทุนในช่วงนี้มันมีความสุ่มเสี่ยงเกิดขึ้นนะคะนะใครที่ชอบลงทุนนักลงทุนทั้งหลายนะคะมันมีช่วงขาขึ้นแล้วมันก็มีช่วงขาลงนะคะเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีด้วยนะคะนะการลงทุนนะคะใครที่คิดจะลงทุนนะคะรวมถึงนะคะชาววันพฤหัสในเดือนนี้นะคะคุณจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะนะคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินแต่มันอาจจะเป็นในเรื่องของทุกขลาภได้มาก้อนใหญ่ก็มีเหตุให้ต้องเสียไปก้อนใหญ่หรือบางคนนะคะนะอาจจะกำลังอยากจะได้บ้านนะคะอยากจะได้บ้านที่อยู่ที่อาศัยอาจจะต้องมีในเรื่องของการกู้ร่วมการซื้อร่วมเกิดขึ้นนะคะเรียกว่าลำพังตัวเราคนเดียวอาจจะไม่ผ่านหรืออาจจะได้บ้านมือสองด้วยนะ10เหรียญกับ Tower เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของบ้านมือสองนะคะ หรือว่าบางคนนะคะนะจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารนะคะนะการทำบัตรเครดิตทำสินเชื่อสิ่งต่างๆอันนี้ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะบางคนในเดือนนี้การเงินของคุณอาจจะหมดไปกับการต่อเติมบ้านต่อเติมธุรกิจกิจการร้านค้านะคะนะต่อเติมที่อยู่ที่อาศัยนั่นเองนะคะเรียกว่าในเดือนนี้มันจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินแบบปุ๊บปั๊บแบบนอกเหนือบัญชีรายรับรายจ่ายของคุณน่ะคุณอาจจะวางแผนในเรื่องของการใช้เงินไปแล้วนะคะแต่มันอาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มัน เรียกว่าเกินออกมานะคะนะเรียกว่ามันมีเหตุให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินอยู่ตลอดเลยทีเดียวนะคะไพ่ Tower เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซ่อมบ้านนะคะนะ หรือว่าซ่อมรถนะคะนะคะอันนี้ก็ต้องเรียกว่าคือบางครั้งนะชาววันพฤหัสคุณพยายามที่จะรอบคอบคุณพยายามที่จะเก็บเล็กผสมน้อยแล้วนะแต่มันก็ยังมีเหตุให้ต้องเสียให้ต้องจ่ายออกไปนั่นเองนะคะนะแต่ก็เรียกว่า Devil เนี่ยมันมีในเรื่องของโชคลาภนะเพราะฉะนั้นชาววันพฤหัสในเดือนเนี้ยคุณยังมีคำว่าโชคลาภเข้ามานะคะตัวเลขจากเด็กจากกุมารนะคะนะตัวเลขจากบ้านเลขที่ตัวเลขจากคนตายจะให้โชคนะคะนะหรือตัวเลขจากความฝันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงชาววันพฤหัสนะคะในเดือนนี้หมอฟ้าอยากจะบอกว่าให้คุณขอขมากรรมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะเห็นไหมให้ขอขมากรรมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะนะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันพฤหัสด้วยนะใครที่รู้สึกว่าทำอะไรมันติดติดขัดขัดการเงินมีปัญหานะคะมันไม่ราบรื่นลองไปขอขมากรรมกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะนะล้างเท้านะคะเอาน้ำไปล้างเท้าท่านแล้วก็ขอพรจากท่านค่ะ ส่วนการเงินเนาะการเงินอันนี้ผ่านเนาะ <laughs> การเงินเรียกว่าหมุนเวียนนะคะหมุนก้อนใหญ่ด้วยนะไม่ใช่ก้อนเล็กๆการเงินนี้ค่อนข้างจะสะพัดเลยทีเดียวนะคะในเดือนนี้ของชาววันพฤหัสนะคะแต่ก็เรียกว่าจะมีของใหญ่ๆเข้ามานะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของของใหญ่ๆนะคะได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ได้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักตำแหน่งคนรักได้4ไม้เท้านะคะเป็นตำแหน่งที่ดีนะตัวคุณเองเป็นราชินีเหรียญอันนี้เรียกว่าดวงเกื้อหนุนสนับสนุนค้ำคูณกันนะคะ แต่ดูเหมือนคุณจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะแล้วชาววันพฤหัสคุณเป็นคนที่ขี้น้อยใจขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงบางครั้งจู้จี้จุกจิกขี้บ่นเอาแต่ใจด้วยนะเหวี่ยงวีนง่ายนะคะอารมณ์ในเดือนนี้ถ้าในเรื่องของความรักนี่เรียกว่าอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนเหวี่ยงวีนง่ายนะคะนะระมัดระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันการมีปัญหามีความไม่เข้าใจกันนะคะนะอาจจะเป็นปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆนะคะนะหรือว่ามันอาจจะเกี่ยวโยงในเรื่องของความรักนะคะนะรักซ้อนรักสามเศร้านะคะนะระมัดระวังด้วยนะใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่อันนี้นะคะนะเรียกว่าเดี๋ยวมันจะส่งผลเสียนะคะให้กับชีวิตคู่ของคุณเปล่าๆเพราะฉะนั้นสับรางให้ดีก็แล้วกันหรือดึงตัวเองกลับมาให้ไวนะคะ และชาววันพฤหัสนะคะนะเรียกว่าสี่ไม้เท้าเนี่ยคุณได้คู่ครองคนรักที่ดีนะคะนะเรียกว่าเป็นคนที่ขยันหนักเอาเบาสู้นะคะนะเรียกว่าเขาพร้อมที่จะสร้างครอบครัวพร้อมที่จะดูแลคุณนะคะแต่ตัวคุณเองนะบางครั้งเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจเหมือนที่หมอฟ้าบอกนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการเรียกร้องความสนใจจากแฟนอยู่หรือเปล่านะคะอยากจะได้อะไรจากเขานะคะขอดีๆนะคะนะเรียกว่าให้มีในเรื่องของความอ่อนโยนนะคะนะอย่าเรียกร้องด้วยความฉุนเฉียวหรือว่าหุนหันพลันแล่นอะไรแบบนั้นนะคะรวมถึงใครที่อยากจะมีลูกนะไพ่ The Empress เห็นไหมคะนะมีในเรื่องของการตั้งครรภ์การให้กำเนิดมีสมาชิกใหม่เพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ Devil ขึ้นมาหาเวลาทำการบ้านบ้างนะคะชาววันพฤหัสใครที่อยากจะมีลูกแต่ฉันไม่ค่อยมีเวลาทำการบ้านเลยสะกิดแล้วแฟนไม่ค่อยจะหันแฟนมักจะหันหนีตลอดอะไรแบบนี้นะคะนะเปลี่ยนใหม่นะในเดือนนี้นะคะ และชาววันพฤหัสคุณเป็นคนที่บางครั้งท้องยากแท้งง่ายพวกไพ่ Tower เนี่ยเห็นไหมใครที่อยากจะมีลูกมักจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะ ปวดท้องนะคะนะ เจ็บท้องหน่วงๆเวลามาประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้หญิงนะคะนะอาจจะมีลูกยากนะคะเพราะฉะนั้นต้องขยันทำการบ้านด้วยนะคะในเดือนนี้ใครที่อยากจะมีลูกคุณมีโอกาสที่จะมีลูกนะ แต่คุณก็ต้องขยันนิดนึงนะคะนะหาเวลาให้กันพากันไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็ได้นะคะนะเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่นะคะนะพากันไปพักผ่อนวันหยุดอะไรแบบนี้นะคะเรียกว่าหาเวลาให้กันบ้างนะคะเปลี่ยนจากการจู้จี้จุกจิกนะคะนะหรือบ่นทุกเรื่องเอาแต่ใจทุกอย่างหันหน้ามาเปลี่ยนมาเป็นเอาใจใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันนะคะมีอะไรปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันให้มากขึ้นนะคะนะบางครั้งความห่างเหินมันมักจะเกิดช่องว่างการเข้าใจผิดกันหรือว่าความไม่เข้าใจกันนะคะแล้วชาววันพฤหัสบางครั้งคุณเป็นคนที่ข้อเสียอยู่อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความรักคุณมีอะไรบางครั้งคุณจะเก็บเงียบนะคะนิ่งไม่พูดคิดเองเออเองตัดสินใจเองน้อยใจเองงอนเองนะคะเป็นไหมคะชาววันพฤหัสนะคอมเมนต์ไว้ให้ดูนิดหนึ่งนะคะ รวมถึงนะคะชาววันพฤหัสถ้าใครที่มีในเรื่องของการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นอันนี้ถามว่าเลิกไหมไพ่มันไม่ได้เป็นลักษณะของการเลิกรากันนะคะอาจจะเป็นในช่วงของการแยกห่างจากกันสักพักหนึ่งเท่านั้นเองนะคะเรียกว่าเว้นระยะห่างซึ่งกันและกันแต่ถามว่าเลิกไหมไม่เลิกนะบางคู่บางคนนี่อาจจะเลิกกันไม่ขาดด้วยซ้ำนะคะเรียกว่ามันอาจจะมีในเรื่องของภาระหน้าที่นะคะหรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจจะมีร่วมกันนั่นเองนะบางคนนี่เป็นหุ้นส่วนกันเลยทีเดียวนะคะบางคนอาจจะมีลูกด้วยกันนะคะมันก็เลยทำให้ยังมีเรื่องของการติดต่อซึ่งกันและกันอยู่นะคะทำให้ความรักมันอาจจะแบบเฮ้ยไม่ได้เลิกกันไปเลยทีเดียวนะคะหรือว่าเลิกไม่ขาดนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยคุณค่อนข้างจะมีความเจ้าชู้นะชอบหวานเสน่ห์นะคะนะมีความเจ้าชู้เล็กน้อยนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะช่างเลือกด้วยนะคะถ้าในเรื่องของความรักนี่คนโสดค่อนข้างจะช่างเลือกนะคะนะบางครั้งเป็นคนที่ค่อนข้างจะคาดหวังในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ถามว่าในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้พบรักไหมคุณมีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะนะแต่อาจจะพบรักในสถานที่อโคจรในสถานที่กลางคืนในสถานที่บันเทิงนะคะซึ่งมันอาจจะยังไม่ใช่ความรักที่ดีเลยทีเดียวนะบางคนนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการถูกมัดมือชกถูกคุมถุงชนด้วยนะ เพราะว่าพวกไพ่เดวิลเนี่ยนะคะนะมันอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบ ไม่ได้ตั้งใจเนาะ <laughs> บางคนนี้อาจจะพลาดพลั้งท้องได้นะคะใครที่แบบมีในเรื่องของ ความสัมพันธ์เพศสัมพันธ์อะไรกันที่ลึกซึ้งโดยที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะอันนี้มัน อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะนะอาจจะถูกมัดมือชกแต่เกิดขึ้นได้นะคะ คนโสดคุณมีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะนะอาจจะเป็นการพบรักกับคนในสถาบันในที่ทำงานที่คุณเรียนอยู่หรือว่าอาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะนะที่เรียกว่ารีเทิร์นหวนคืนกลับมาอีกแต่ถามว่ามันจะเป็นความรักที่ดีไหมมันอาจจะยังไม่ใช่ความรักที่ดีเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะใครที่ถามว่าเฮ้ยหนูกลับไปดีกับแฟนเก่าดีไหมนะคะแฟนเก่าเขาจะปรับปรุงตัวเองไหมจะพัฒนาตัวเองไหมมันก็เหมือนกับการที่เราอ่านหนังสือเล่มเดิมๆเล่มเก่าๆนะคะนะเรียกว่าบทสรุปมันก็อาจจะยังไปในทิศทางเดิมอยู่อาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะนะถ้าคนเขียนบทไม่ได้เขียนใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของความรักนะชาวถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะมีคนคบคุณอาจจะมีคนคุยนะแต่สถานะมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนเลยทีเดียวนะคะนะเรียกว่าถ้าเป็นคุณผู้ชายนี่ถ้าผู้หญิงไม่ท้องคุณก็ไม่แต่งอะนะถ้าเป็นคุณผู้หญิงถ้าคุณไม่เกิดการพลาดพลั้งตั้งท้องตั้งครรภ์ขึ้นมาคุณก็อาจจะไม่แต่งกับคนคนนี้ก็ได้นะเพราะว่าสี่ไม้เท้าเนี่ยมันมีเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้นด้วยนะเพราะฉะนั้นบางคู่บางคนมีดวงของการสละโสดแบบกระทันหันนะคะสละโสดแบบสายฟ้าแลบก็มีนะชาววันพฤหัสนะคะ ส่วนใครที่แบบ ถ้าโสดสนิทจริงๆอันนี้หมอฟ้ามองว่าในเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณยังครองความโสดอยู่นะคุณยังไม่มีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะแบบสละโสดหรือว่าคุณจะจริงจังจริงใจกับใครแต่คุณมักจะหว่านเสน่ห์ชอบเช็คเรตติ้งนะชาววันพฤหัสชอบเช็คเรตติ้งชอบเรียกร้องความสนใจนะคะนะชอบแสดงอะไรที่มันบางครั้งมันเป็นสื่อที่ตรงข้ามกับคุณนะคะนะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคนโสดพบรักไหมหมอฟ้าทายว่าคนโสดยังอาจจะยังไม่ได้พบรักที่ดีเลยทีเดียวนะคะแต่อาจจะมีคนคุยเข้ามานะคะค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก็แล้วกันนะเพราะว่าบางครั้งนี่เรียกว่าจะตกไปเป็นบุคคลที่3ตัวสำรองนะคะโดยที่เราอาจจะแบบไม่ได้คาดคิดหรือคิดไม่ถึงนะคะเพราะฉะนั้นคบกับใครก็ต้องศึกษาดูให้ดีว่าเขาโสดจริงไหมนะคะนะเขาเลิกกับแฟนนานแล้วหรือยังเลิกจริงหรือเปล่านะคะอันนี้เราก็ต้องดูให้ดีด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับคนโสดทั้งหลายนะคะ ส่วนในเรื่องของ สุขภาพกันบ้างนะสุขภาพชาววันพฤหัสมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะคะ มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้เห็นไหม Tower เนี่ยนะคะท้องร่วงท้องเสียโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะนะน้ำเลือดน้ำหนองไม่ดีนะคะบางคนเป็นแผลผุพองนะคะเป็นร้อนในนะคะนะบางคนก็เรียกว่า Tower นี่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของพวกกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้ด้วยเนาะแก๊สในท้องเยอะอะไรพวกนี้นะคะแล้วกินทานนะคะนะบางครั้งตามใจปากนะคะนะ Devil เนี่ยนะคะกินทานตามใจปากมากจนเกินไปนะคะใครที่มีโรคประจำตัวอันนี้ยิ่งต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายตัวเองให้มากขึ้นนะแล้วพวกไพ่ Devil กับ Tower เนี่ยถ้าเป็นคุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องคลอดมดลูกนะคะ หรือว่า อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของพวกหนองในนะคะนะ เป็นซีสต์นะคะเป็นอะไรพวกนี้ด้วยนะคุณผู้หญิงถ้าคุณผู้ชายนะคะจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกต่อมนะคะต่อมลูกหมากนะคะโรคไส้เลื่อนนะคะนะรวมถึงการเป็นนิ่วนะคะนะในถุงในท่อน้ำดีอะไรพวกนี้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะนะสำหรับคุณผู้ชายทั้งหลายแล้ว Devil เนี่ยระมัดระวังในเรื่องของโรคเพศสัมพันธ์นะคะโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ นะคะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะในเรื่องของโรคเพศสัมพันธ์ทั้งหลายนะคะ แล้วก็ชาววันพฤหัสนะคะนะ The Moon เนี่ยระมัดระวังโรคซึมเศร้าไบโพล่านะคะโรคส่วนตัวสูงบางทีชอบเก็บตัวเงียบชอบอยู่คนเดียวอะไรพวกนี้นะเรียกว่าต้องเปลี่ยนนะคะนะอย่าคิดอย่ามโนอย่ากังวลนะคะนะเพราะพวกไพ่ The Moon เนี่ยนะคะนะบางครั้งคิดมโนไปก่อนมันก็เลยส่งผลกระทบทางสภาวะจิตใจบางคนจิตตกจิตใจย่ำแย่นะคะนะไพ่ The Moon เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโรคซึมเศร้ากันนะเท่าที่ดูมานะคะเรียกว่าจะเป็นในเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะบางคนอาการยังไม่ออกชัดเจนนะคะบางคนเริ่มมีอาการนะคะก็เรียกว่า ดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพจิตใจด้วยนะแล้วเดือนนี้นะคะชาววันพฤหัสนะคะอุบัติเหตุคุณก็ต้องระมัดระวังนะ ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะใครที่ชอบเที่ยวนะคะในสถานที่อโคจรสถานที่กลุ่มฝูงชนนะคะอันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุการถูกลูกหลงนะคะอาจจะเกิดการฟกช้ำดำเขียวเกิดขึ้นได้นะหรือว่าบางคนนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของฟืนไฟนะคะฟืนไฟนะคะไฟไหม้อะไรพวกนี้นะคะนะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของพวกของร้อนนะคะนะของร้อนๆนะคะเช่นพวกน้ำร้อนลวกนะคะนะไฟช็อตไฟดูดอะไรพวกนี้คุณต้องระมัดระวังด้วยนะ เรียกว่าเดี๋ยวมันอาจจะเกิดการเจ็บตัวได้นะคะนะเวลาทำอะไรก็อย่ารีบอย่าลุกลี้ลุกลนมากจนเกินไปนะคะเพิ่มความรอบคอบบางคนนี้แบบไว้ล้างมือเสร็จในครัวนะคะนะยังไม่ทันเช็ดมือแห้งเลยเอามือไปจับปลั๊กอะไรอย่างนี้มันอาจจะเกิดการไฟรั่วไฟดูดเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของสุขภาพนะคะนะหรือว่าบางคนนี่เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการตึงๆช่วงต้นคอด้วยนะบาไหล่ตึงๆนะคะใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ลืมเลยนะคะนะ Devil กับเนี่ยไพ่ Empress เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการลดน้ำหนักได้นะคะใครที่เป็นโรคอ้วนหรือว่าอ้วนอยู่ถ้าลดน้ำหนักอันเนี้ยก็เรียกว่าให้แนะนำว่าให้เป็นในเรื่องของการออกกำลังกายจะดีกว่านะเพราะว่าบางคนกินยาลดน้ำหนักมากจนเกินไปอันนี้ก็จะส่งผลเสียให้กับตัวเองเนาะเรียกว่าไม่ได้ส่งผลดีนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าหาเวลาออกกำลังกายรีแลกซ์ตัวเองวิ่งบ้างว่ายน้ำก็ได้นะคะนะหรือว่าอาจจะไปเข้าฟิตเนสอะไรพวกนี้นะคะเรียกว่าจะส่งผลดีให้กับตัวเองมากกว่านะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ชาววันพฤหัสนะคะในเดือนนี้หมอฟ้าแนะนำว่า ให้คุณทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดนะคะนะปล่อยสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะคะกุ้งหอยปูปลาจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวคุณนะคะ หรือถ้าจะทำบุญอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ย Tower เนี่ยสร้างเมรุได้นะสร้างเมรุนะคะนะสร้างหลังคาวัดนะคะนะหรืออย่างน้อยๆนะคะอาจจะมีในเรื่องของการทำสังฆทานก็ได้นะคะชาววันพฤหัสนะคะหรือใครที่ไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยที่จะทำบุญนะคะขอพรนะคะ ล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ขอพรจากคุณพ่อคุณแม่เป็นพระอรหันต์ภายในบ้านนะคะพรของท่านเป็นพรที่ประเสริฐที่สุดนั่นเองนะคะแล้วพวก Devil กับ The Moon บางคนนี่ราหูอมด้วยนะดวงติดติดขัดขัดนะคะในเดือนนี้บางอย่างเหมือนจะได้ไม่ได้นะคะเหมือนที่หมอฟ้าบอกนะคะ ชาววันพฤหัสนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณขอพรจากพระแม่ลักษมีพระแม่รัศมี นะคะหรือบางคนนี่ Devil นี่ราหูได้นะคะนะขอพรจากพระราหูนะคะ มาดูเลขจากหน้าไพ่กันบ้างนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข5มีเลข6มีเลข3และเลข8นะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าถูกอกถูกใจนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ